ครับเมื่อทำการล้างหัวฉีดแล้วนะครับเราทำการเปลี่ยนไส้กรองใหม่ นะครับ ปลดอะแดปเตอร์ออก
ไม่เจอเลยวะพี่ วันที่ขันอยู่แงกแงกอ่ะ
อันนี้ทำการปลดอะแดปเตอร์ออกนะครับ โอเคนำไส้กรองลูกใหม่นะครับใส่เข้าไป ครับ เมื่อทำการใส่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับทดสอบนิดนึง ครับเครื่องยนต์เดินนิ่งกว่าเก่าเยอะนะครับ หลังจากใช้งานมานานเราก็ต้องควรบำรุงรักษานะครับ ครับการเปลี่ยนไส้กรองอย่างเดียวนั้นนะครับอาจจะไม่ช่วยให้หัวฉีด ยืดอายุการใช้งานหัวฉีดได้นานนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีการทำการเปลี่ยนไส้กรองควรจะใช้น้ำยา ทำความสะอาดหัวฉีดทุกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองละเอียดนะครับที่เราทำการเปลี่ยน ครับสาธิตโดยอู่ช่างโจ้นะครับโจออโต้แก๊ส